เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับฉากนี้ รับฟังเสียงเพลงเสียงร้อง จากสามนางเอกในทีมงาน
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้าง ค่า ว่างว่าง ฉันขอแม่มา ทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟ รักลิ้นชายลวงให้ลุกรามสวงจงแหลกลานอยากมีสุสาน ความกรรม ลองรู้ทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนรำลือสถานนี้คือสุสาน คนช้ำ เก็บหัวใจไร้ วิญญาณหยุดทรมานทรกรรมอยู่อย่างคนช้ำตาย ดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวา คือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็น ป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอ ยึดเป็น ที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือ ตายไม่ต่างกันนะ อุทิศ ความรักและหัวใจ
เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ดูสิเนี่ยพี่กฤษณะนะพี่กฤษณะใจร้ายใจดำแล้วเจ้าก็จับมาทำไมก็ไม่รู้คนไม่อยากแต่งก็จะให้แต่ง พี่วัสนา
อ้าว ป้านัน
พี่วัสนา
อยู่ที่นี่ยังไงล่ะเนี่ย
ก็จะไม่ให้หนันมาอยู่ที่นี่ได้ไงล่ะก็ไอ้เจ้าที่มันเป็นง่อยอย่างเงี้ยง่อยง่อยง่อยอย่างเงี้ยนะใช่
โอ้ จ้าจ้า
มันไปเจอหนันใช่ไหมมันก็จับตัวหนันมาที่นี่จะให้หนันแต่งงาน
โอ้ จริงเหรอ
แล้วพี่มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เจ้าก็จับตัวพี่มาเหมือนกันจ้า
เจ้าจะให้พี่แต่งงานเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่า
ขอโทษนะจ๊ะ
ว่ายังไงคะพี่สาว
เอา น้องสาว
เหรอ
ใช่ค่ะเนี่ยเขาเป็นพี่หนูหนูเป็นน้อง
นี่
เป็นพี่จ้า
อ๋อ นี่เธอถูกจับมาไว้ที่นี่เหรอจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า
แล้วเขาได้บอกหรือเปล่าว่าจับมาทำไม
เขาบอกว่าจะจับหนูสองคนน่ะมาแต่งงาน
ฮะ มาแต่งงาน
ใช่จ้า
จะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อพระองค์ท่านก็กำลังจะแต่งงานกับเราเนี่ย
อ้าวจริงเหรอคะพี่
จริงสิถู
ตายแล้วนี่เขาจะจับหนูสามคนมาแต่งงานนะคะ
หนู
เดี๋ยวตอนนี้ต้องเธอเดี๋ยววันนี้ไม่ได้แต่งเดี๋ยวแต่งตอนเช้าจ้ะตอนนี้ตี 2แล้วนอนก่อน
รู้แล้วนะ
นะ
นี่ฉันไม่อยากแต่งนะ
เอาไม่อยากแต่งไม่ได้ดิเขาพามาแล้ว
เธอก็แต่งเองสิ
ไม่ได้ฉันไม่มีมดลูก
ยังไงดีเนี่ยพี่แต่งไปเลยนะ
ไม่แต่งหรอกก็มีแฟนอยู่แล้วเหมือนกันนะ
โปรดเถิดดวงใจ โปรดได้ฟังเพลง
ไม่รู้ว่า
นี
บุญนำจะมาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
้ก่อน อย่าด่วนตัดร้อนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า
เอ้ย แล้วมันจะเหินไปยังไงล่ะ หรือเปล่า
เพลงมันพาไปพี่
ฮะ
เพลงพาไป
เออ
ดูแป้งผมอยู่ข้างในปะเนี่ย
เราอาการเดียวกันเลย
แป้งอยู่ข้างในไหมเนี่ย
นั่นไงโน่นน่ะยืนเต้นอยู่คนเดียวอะ
บุญนำครับ
วาสนา
พี่บุญนำครับ
โอ้โหแล้วมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
พี่บุญนำครับบุญนำฟังหนานะแล้วหนาจะเล่าให้ฟังครับ
เล่ามา
ก็เนี่ยก็เจ้าที่ชื่อว่าอัศนัยอ่ะเขาจับวาสนามาครับ
ใครจับนะ
เจ้าที่ชื่อว่าอัศนัยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงถ้ามันจับมาแบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติกันเดี๋ยวพี่ไปตามล่ามเองแต่พี่ไม่ไปแบบธรรมดานะ
พี่ไปแบบไหนอ่ะ
เจ็บใจ คนรักโดนลังแก
สุดยอด
ข้าจะเผาเมืองแปรให้มันวอดวายบางละจันบางละจันบางละจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
บัวลอย เจ้าผืนยาทำไมจากกันแล้วเกินไป บัวลอยเธออยู่ที่ไหนเธอรู้บ้างไหมใครคิดคำหนึ่งบัวลอย
พี่แอดลาก่อน
พี่บุญนำไปไหนเรา
อ่ะ ไปได้เหรอ
แฟนๆมาช่วยแล้ว
มาช่วยได้เหรอ โอ้ยดูสิ ดูสิพี่บุญนำก็มาช่วยวาสนาแล้วอ่ะ แต่แล้วไอ้นะกูไปไหนวะเนี่ย
ไม่มีเวลา ไปหาเมียน้อย
เลือกเพลงดีวะ
ป่านนี้คงคอย เหงาหงอยใจลอยคอยหา น้องอยู่อุทัย
นั่นแหละ
ทำไมงานนี้ไม่มา
ส่งข้อความมายังวะ
รอพี่หน่อยนะ เมียเพลอค่อยมาป๊าบกัน
ปะกัน
ปะหน้ากัน มันก็ร้องไปตามเนื้อนะน้อง ร้องให้คนขำเล่นๆสาระดี
พูดดีมีสาระนะ สาระเลว
ว้าย สาระเดี๋ยวนี้พี่ได้ยินมาทุกวันแล้วพี่ชิน ไอ้ยา อาแบะ อาแบะของอ้วไอเฮีย อย่าลากยาว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันเป็นอย่างอึ้ง <laughs> อาแบะหน่อยหนูเป็นยังไงมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ไอ้ยา
ไอ้ยา
อันหนังไม่ยอมจริงๆด้วยนะ
อันหนังเป็นอะไรไม่ยอมมาเป็นอะไรอ่ะ
นี่นะ ไอ้นายเลยไอ้นายที่มันเป็นง่อยง่อยยังอ่ะถ้ามันจับตัวหนังมานะมันจะให้หนังแต่งงานนะไอ้นายมันบอกจะให้หนังแต่งงานกับไอ้นายอ่ะแล้วมันก็บอกว่าจะให้นักกับหนังอ่ะแยกกันอ่ะ
ยา เฮ้ย มึงพูดยังไงนะ
ใช่แล้วอ่ะมันบอกว่ามันจะให้นักกับหนังอ่ะแยกกันอ่ะ
เห็นทีจะไม่ได้
ทำไม
วันนี้มีคิวที่นี่แล้ว มีคิวต้องแยกทางแล้ว
แสดงว่าที่มันเป็นชื่อว่าพี่อุทัยนั้นเรื่องจริงแน่ๆเลยอ่ะ
กันนั้น
ใช่ไหม
ใช่
พี่ผู้บังเกิดเกล้า
อ๋อไล่
<laughs> ถึงไหนแล้วทีเนี้ย
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
มันเป็นมุกของกูว่า
หาหน้า
ไอ้ยาไอ้ยา
ในหัวคงคิดอะไรเต็มไปหมดแหละ
<laughs> มึงก็พูดไป
น่าต้องช่วยหนังด้วยอ่ะ
ไอ้ในมันทำมากเกินไปแล้วอ่ะ
ใช่แล้วอ่ะหนังไม่ยอมมาหนังอ่ะ
มันหยามน้ำหน้าอ้ว
ใช่แล้วอ่ะ
หรือรอตรงนี้อ้วจะไปลากคอมันสับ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 ต่อหน้าหรือเลย
เราสองคนจะไม่จับจับกันอ่ะ
<laughs> เราจะแยกกันไม่ไล่ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอ้วมา
โชคดี
รอตรงนี้ก่อน
ไปจากกังมังเลย
อ้วจะรีบมา
โชคดีนะ
หลงปัน
โชคดีเหรอ
หลงเรา
หลงไปไหน
หล ลอยถอยถอยถอยงีสี่ปันเงา ลิงชิงวี
ว้าว
ชิงชิงเห่า
ชอบลิง
เห่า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 
ห้องห้อง
ไอ้ยาปรบมือให้หมาหน่อยครับ
อ้าว ตายเรียวอ่ะ
เชื่อคงง่าย
มือให้ภรรยาหน่อย
เออพูดผิดก็พูดผิดนะ
เออมันพวกผิด
อีหนูอีหนูดูว่าเป็นตัวอย่างนะไปหาผัวลีลีนะเออ
ตัวเล็กๆไงตัวลีลี
ใช่ใช่ใช่
ดูสิ ผู้อื่นเข้าไปกันหมดแล้วแล้วนายหนูไปชักอยู่ที่ไหนเนี่ย นาย ว้าว Congratulations
เธอจะไปอยู่กรุงและหนูไม่ทุกข์ใจวังเวงเธอจะไปสบายและมันไหวมาไว้ไม่เคยคืนเพลงว่าเธอลืมคนฉันเองว่าเธอจะลืมไม่เทมนักเชียงกับเพลงอีซอเธอจะไปสบายและเขียนจดหมายแล้วมาให้คุณพ่อเธอจะไปได้ดีหนุ่มเศรษฐีแล้วก็มาพนอลูกรอแล้วมานั่งหน้างอดังว่าพี่มาเชียงกอพนักจะพอฮักคอไอเดฮักคอฮักคอไอเดฮักฮักคอฮักคอไอเดฮักฮักคอฮักคอไอเดฮักฮักคอฮักคอไอเด
ชอบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เธอจะไปอยู่กรุงและหนุ่มโจหัวใจวังเวงเธอจะไปสบายมันไหวมันไหวไม่เคยคืน
ขยันเหลือเกิน
เอเนจีร้องไห้
เพลงว่าเธอลืมคนฉันเองว่าเธอน่ะจะลืมไอ้เทพแล้วก็เชียงกับเพลงอีซอเธอจะไปสบายแล้วเขียนจดหมายแล้วมาให้คุณพ่อเธอจะไปได้ดีไอ้หนุ่มเศรษฐีแล้วมาพนอดูรอแล้วมานั่งหน้างอเกินวันที่ก็มันน่าจะพอฮักคอไอเทฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอ
เออ
ฮักฮัก
เฮ้ย
ฮัก
ถนน
ฮักฮัก
ถนนถนน ฮักฮักเดี๋ยวคอจะหักแล้วแล้ว
ฮักฮักคอ
เจ้า
มันเอาเวลาไหนไปต่อเนื้อวะ
สองฝ่าและมูฮักคอยเอง
เออ
เจ้าพี่มานี่เลยนี่มันอะไรกันเนี่ยเพคะ
ฮัก
สรุปหน่อยสิ
มันหมายความว่ายังไง
ฮัก ฮักฮักคอเหมือนช่อนั้นไงฮักคอ แหงนไปเลยนี่
หมายความว่ายังไงเบคะ
สงสัยใช่ไหมว่า
ใช่
พระบุญนำขุนโจรกฤษณะมาได้อย่างไร
ใช่
อันนี้จะบอกเลยเดี๋ยวเฉลยเลย
เฉลยเลยเร็วๆเข้า
นะ ทั้งบุญนำและขุนโจรกฤษณะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
ฮะ
เป็นไปไม่ได้หรอเพคะ
จริงเหรอเพคะ
เป็นจริง
ใช่
ไม่
ไม่
ฮัก
จริง
เชื่อ
ฮักฮักคอไอ้เท่งนะ
ผมจะไม่เชื่อหรอเพคะ
ก็ที่เป็นได้ทั้งสามร่างเนี่ยเพราะว่ามีแหวนวงนี้ได้มาจากพระอาจารย์นะพระอาจารย์บอกไว้ถ้าเราอยากเป็นเจ้าแต่ว่าต้องเป็นง่อยนะต้องสวมแหวนวงนี้ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดให้สวมนิ้วก้อยถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะให้สวมนิ้วนาง
หม่อมฉันไม่เชื่อหรอกเพคะโกหกหรือเปล่านิทานหลอกเด็กหรือเปล่า
นิทานหลอกเด็ก จริงไหมคะ
ปรบมือสามครั้งถ้าบุญนำและขุนโจรกฤษณะจะออกมาครบเลย
ถ้าอย่างนั้นก็รีบปรบมือเลยเพคะ
ออกไม่เชื่อเดี๋ยวเล่นใหม่นะ
เอาปรบมือเลยนะ3 ครั้งนะ
ลา
ฮะ
อะไร
ลาวัน
ลาไปไหน
<laughs> ก็จะเล่นใหม่ไม่ใช่เหรอ
ไป
โอ้ไม่เกี่ยวกันแตะให้
ไหนนะเมค่าของฉันยังไม่เห็นเลยนี่โกหกหรือเปล่า
ห้ามกระพริบตา
โกหกมากๆแน่ๆเลย
ฮะ ไปไหนกัน เอามาหัวมาแล้วเอาหมวย
ปอยปอย
ฮะ เป็นความจริงเหรอเนี่ย
แล้วเดินไปไหนแล้ว เป็นความจริง
โอ้ยอาเฮีย
อุ้ยชัดแล้วเมื่อกี้ชัดแล้วนะเมื่อกี้ไม่เฮียแล้วนะ
ด้วย
จะเฮียก็เฮียไปเลย
ไม่เป็นไร อาเฮียอาเฮีย
แหมกักด่าอยู่ได้
แม่วนิดานะ
นี่เป็นความจริงเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย
ขอบคุณบีพีพีเตอร์นะครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เป็นล้างเดี๋ยวหนูไปเอาลงมาก่อน
เห็นไหมบอกแล้ว
ขอบคุณพีพีนะคะ
ห้ามกระพริบตาถ้าคุณนำตัวกฤษณะเป็นคนเดียวกัน่
ใช
ฮักฮักคอฮักคอไอเทงนะ
ถ้ายังไม่จบอีก
นี่ไงไอเทง ฮักฮักคอ
ไอ้ที่ไหนเนาะไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
ไอ้น้ำไอ้น้ำนี่
อ๋อ
ใช่ไอ้น้ำนี้
ครับ
ยังไงเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเรื่องจริง
ตัวจริง
ครับ
เห็นเปล่า
คู่เขาเหมาะสมลงตัวทั้งทุกคู่เลยแต่พอหันกลับมาดูคู่แล้วสิ
ครับ
ทำไม ก็ปกติดีนะ
ปกติยังไงเพคะ
ไม่อยากให้เป็นง่อยใช่ไหม
ก็ใช่น่ะสิเพคะ
มันไม่ยากเลย ถอดแหวนออกเนี่ยก็ หายเป็นง่อยแล้วแต่ว่าแหวนนี่มันจะหายที่ต้องฝากไว้
อ้าว
ฝากไว้ใครดีนะ
นั่นน่ะสิ อืม
เอามานั่งรอเลยเหรอ
มึงเหมือนจะรีบเนาะ มึงเอานิ้วรอเลยนะ ขอให้มึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เล่นลิเกไม่เคยเลิกเล่นตี 2:30อย่างเงี้ย
เฮ้ยวันนี้ตี 3โปให้
อะไรมารอได้ก็รอไป
อะไรเนี่ยโอ้ขอให้ลูกสำเร็จ
ไม่ใช่หลวงพ่อทันใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทันใจ
เออ อ่ะฝากหน่อยไหว้ด้วย ฝากแหวนหน่อยแหวนพระเอกนะขนุนห้ามทำหายเด็ดขาดเพราะว่า คือหายไม่ได้หายนี่วุ่นวายเลย เพราะว่าเราไม่เคยฝากใคร
สวมเลยได้ไหมล่ะ
เอาแล้วเอาอีก
เฮ้ยโอ้โห ได้แล้ว มึงได้แหวนไปแล้วนะ
ได้แล้วไง
แหวนเจ้าเนี่ยสำคัญด้วยนะ
สำคัญ
แล้วมึงจะถือมึงจะใส่เหมาะหรือเปล่าวะเนี่ย
เขาใส่
แหวนพระเอก
ว่าเขาฝากไว้เฉย
มึงเป็นโจ๊กใส่ไม่ได้หรอก
ก็ใส่ไปแล้ว
คือ มันไม่เหมาะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วด้วยเดี๋ยวก็เอาไปขาย
ใช่ มันที่ไหนจะขาย
ก็มึง
แหวนเขามีโค้ดอยู่
มีโค้ด
เดี๋ยวนี้เขาตามจับได้นะ
เหรอ เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยเป็นง่อยหรือเป็นหวัดเนี่ย
มึงเป็นสองอย่างแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นแม่งสองอย่างเลย
เฮ้ย
เป็นงัดรวมกัน
อ๋อเป็นหงัด
ง่อยกับหวัด
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นง่อย
เฮ้ย ใส่แหวนไปแล้วเป็นง่อย
อีเอ
นั่น
ง่อยด้วย
พระเอกเรื่องนี้เขาเป็นง่อย
นะ
ทำไงทีนี้
ไม่ได้เป็นง่อย
อ้าวแล้วเป็นอะไร
เป็นทีเล็ก
ไม่ใช่ไดโนเสาร์
เออทีเลย
สรรหามาเป็น
เดี๋ยวหลานก็มายืนดูหรอก
เออเดี๋ยวเป็นทีเล็กเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่เป็นง่อยอ๋อ
ใช่จูราสสิกพาร์ค
ไม่ได้อยากเป็นง่อยเลย
ก็เปลี่ยนถอดแหวนออกไปใส่นิ้วอื่นไงเพราะว่านิ้วชี้เนี่ยจะเป็นง่อย
อ๋อ
เปลี่ยนถอดออกก็หายแล้ว
ใครทำสัญญาไว้วะ ใส่นิ้วชี้
เขาเล่นกันแบบนี้เขาเล่นกันแบบนี้
ออกไหมเนี่ย
โอ้ยแม่งถอดไม่ออก
ค่อยๆถอดสิ ถอดได้ไหม
โอ้โหถอดเจ็บมากเลย
ถอด
ถอดครั้งแรกเจ็บไหม
ไม่เคยใส่เนี่ย
มันพูดไม่ชัดเลย
เหรอ ถอด
ไม่ยอม
ยังไง ได้ไหมน่ะ
กั้นใจสิแล้วดึง อ้าวตายไหมมึงอ่ะ
ถอดเอาออกได้ไหม
มันใช้การขนาดนั้นนิดเดียวก็เดียว
เอาชีวิตตัวเองไว้ก่อน
หายใจถอกออกนะ
ถอด
ถ้าขอ
เฮ้ยเดี๋ยวทำจะกั้นหายใจไง
อืม
แล้วนิ้วมันก็จะหด
เออ
เอามาจากไหนเนี่ย
ง่ายกว่าจะง่ายก็ง่ายเฮ้ยออกแล้ว
ง่ายไว้ก่อนเล่นยากเล่นช้า
นี่ไม่ใช่เหรอ
ช้ามากแล้ว